สวัสดีครับเอ่อผมเขยอีสานใต้ครับครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางนำกันเนาะครับท่านผู้ชมครับว่าคุณยายเพิ่นฝันว่าจังไดครับครับยายสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับมื้อนี้ผมก็ไปทำบุญมาพอดีก็เลยแวะมาหายายอีกแล้วครับอ่ายายเฮ็ดหยังอยู่ครับ
จ้า หมากหนีบหมาก
อ๋อหนีบหมาก
หนีบหมาก
ครับครับ
หนีบหมากตากที่ตากอีเป๊ะ
เอายายคือ คือหนีบไว้จั่งซี้คือแกะไว้
ฮะแกะไว้แกะไว้เวลาเฮาหนีบเป็นเปียงเป็นเปียงนะหนีบเป็นเปียงบางๆบ้างเฮาก็ตากแดดนะ
ครับ อ๋อ
ตากแดดพอมันแห้งกรอบมีเลยสองสามแดดเฮาก็เอามาเข้าห่มเอาใส่ถุงไว้
ครับ ครับครับ
โอ้บัดเขียวหน้าแรง
อ๋อ
เออ
ก็คือเป็นการเอ่อถนอมไว้
จ้า
คือบ่ให้มันแก่
จ้า
ถ้าถ้าถ้าเราบ่ปาดไว้จั่งซี้เนาะมันก็สิแก่แก่ไปเรื่อย
แม่น แกมันก็สิแกสิสุกเขาก็กินบ่ได้นี่ก็ยาก
อ๋อครับ
เฮาเฮ็ดจังซี่เป็นเปียงแล้วก็มันใส่โครงเฮาก็ตำ <laughs> ก็จังบ่ยาก
ครับครับ อืมแล้วงวดนี้คุณยายฝันแล้วบ่ครับ
ฝันอยู่อันจักสิคิวบ่คิวหรอก
ครับครับบ่เป็นหยังเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับ
อันจักว่าไปไสหรอก
ครับ
ไปก็ไปเห็นคางคก
ครับ
คางเขาก็ย่างไปสร้างคางคกมันก็ย่างมันทางคือกันมาหานี่บางหันกูขอเลขมึงแหน่ก็จับเอาคางคกมาก็มาปีนบึง
ครับ
เออมาปีนบึงก็เห็นอยู่สองห้าห้าตัว
สองห้าห้า
จ้า
เห็นเลขอยู่อยู่ในตัวคางคก
เห็นเลขอยู่ในตู้ข้างในตู้คางคกในท้องคางคกนี่นะ
ในความฝันน่ะ
จ้าบ้านนี้ก็เลยมันหายตัวหลุดปั๊บสองหาอ้นสองหาหาแล้วก็มันมีสองหามาอีกบัดนี้ขึ้นอีกสองตู้
โอ
ตัวนั้น้ล่ะ
ครับครับ
เออ
แล้วแล้วก็ตื่น
แล้วก็หูเมื่อเออ
อ๋อครับครับ
หูเมื่อขึ้นมา
รอบนี้คุณยายฝันก็คือเห็นตัวเลขเลยเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
บ่ต้องตีเลขยากแล้วจั่งซี้
บ่ บ่อยากตี
ครับ
แต่ว่ามันสิคิวให้คือบ่สละ
ก็บ่แน่เนาะยาย
ก็บ่แน่
ก็เป็นแนวทางให้เพิ่นเขา
ย่อก็ว่าสิเอาคือกันล่ะ
ครับอ่าคุณยายฝันมื้อใดครับนี่
พันมาได้สองมือสามมือล่ะ
อ
เออื
มไอ้ฝันว่าเดินไปเดินไปเดินไปหม้องใดยาย
เออเดิน เดินจักเดินไปหม่องใดจักมันไปทางใดไปก็ไปเห็นเพิ่นเต้นจอดจอดมาจอดยางไปเพิ่นก็เต้นมา
คางคกนั่นบ่ครับ
เออข้างโคกเพิ่นก็หยุดแต่ก็เห็นเพิ่นจับเอาเพิ่นเบิ้งขอเลขแนวซั่นดอกคนเลขเนาะ
อ๋อก็คือก็คือในความฝันนี่คุณยายก็เว้าเว้าคือกันว่าขอเลขแหน่เด้อ
ในความฝัน แม่นขอเลขแน่เด้อเบิ้งขอเลขแน่ซั่น
อืม ครับ
ก็เขาก็บ่เต้นไปไสใดต้นบักใหญ่ซ้ำพี่ล่ะ
ครับ โอ
เอ้อดำปื้อๆ
ยายบ่แม่นพญาคางคกบ่ครับ
ก็มารู้จัก
เพราะว่าถ้าตัวใหญ่ๆนี่มันมันเป็นพญาพญาคางคกหรือบ้านเราเอิ้นว่าพญาขี้คางคาก
เออ
เนาะ
แม่น
ส่วนมากถ้าเป็น เนาะกระดาษบ่ได้ฝันเด้เวลาเห็นนี่
เห็น
บางคนเห็นนี่เขาจับมาเบิ่งเลขเลยเด้ครับ
ยายก็ถือขึ้นก็ถือคือกันเลย
ครับแม่น
อืม
เอาเขาเคยเคยถือเอ่อ
เคยถือน้ำมันอยู่
ก็คือบ่แม่นฝันแม่นบ่ครับที่ว่าเคยถือนี่
บ่แม่นฝัน ยายไปหยังดอกอ้อมบ้านไปนั่น
ครับ
ก็มันมีหูอยู่ในใต้อันกำแพงเนาะมันขั้น
หลังหลังหลังบ้านบ่ยาย
หลังบ้าน
ครับ
นางไปเพิ่นง่อยปากอันนั้นปากหูอยู่
ครับ
เบิ่งเอาเลขแน่น่ะว่าซั่นดอก
ครับ
ก็ไปจับขึ้นเจ้าเอ้ยสองทีมันออกมาที่ได้นี้ที่เก้าบาทสิบบาท
อ๋อ
สองสี่แดงอันสองสี่บังกักดี
โดนโดนแล้วบ่ครับคุณยาย
โดนแล้ว
อืม
จะว่าถ้าบ่เห็นนี่เจ้าของบ่เห็นหูกันเห็นหูนี่จับเบิ่งเลยเลย
ครับ อ๋อก็คืออ่าเดี๋ยวนี้ตาคุณยายบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
แม่ตาบ่ใครเห็นหูอีหยังเต้นตามผ่านตามหยังก็บ่เห็นดอกเหยียบคอมันก็บ่เห็นดอก
อืมครับครับ
จ้ะ
แต่รอบนี้ฝันเลยเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะฟันเลย
ฝันเห็นเลข
ฟันเห็นเลย
อยู่ตรงข้างคกครับท่านผู้ชมครับ
อยู่น้ำคางคก
ครับ
นี่ท้องมันปีนท้องมันขึ้นมาเบิ่ง
ครับ คือสองห้าห้าเนาะคุณยายเนาะ
สองห้าห้า
ครับ แล้วเห็นเห็นเห็นนี่คุณยายก็เบิ่งอีกแค่นึงมันหายไป แล้วมันขึ้นมาอีกแค่นึงสองห้า
มันขึ้นมาอีกสองห้า
โอ้ ครับครับ
ตัวสองห้าห้าน่ะมัน มันหายออกไปแล้ว
ครับ
ลุกอยู่หันมัดอยู่หันละ
ครับ
บัดมันก็ขึ้นมาอีกสองห้าอีก นั่นละ
ก็แปลว่าเพิ่นย้ำให้
เออจักสิยำบ่ยำบ่ฮู้นะเพิ่นเพิ่นใช้เลขใต้เลขบนก็บ่ฮู้ละ
ครับ ครับ
เออ
ส่วนเลขอ่าที่ว่าสามตัวสองห้าห้านี่ก็ให้เพิ่นตัดเอาเนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับ
ตัดเอา
ส่วนสองห้าก็ซื้อกลับไปกลับมาสองห้าห้าสอง
สองหากะกลับเออกลับไปกลับมาเอา
ครับก็เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะยายเนาะ
จ้า
ครับ คุณยายว่าสิซื้อไว้อยู่
ว่าจะซื้ออยู่
ครับก็ฝันได้สองสามมื้อเนาะ
สองสามมือละ
ครับ
เมื่อไรก็ลูกไปไหลไปผู้สิงไปใส่หรือว่านี่ก่อน
ครับ
ว่าสิเปิ้ลวันว่าสิ พาเขาไปซื้อมาหายลอตเตอรี่ก็เลยบ่มีเงินนำ
ครับ
คันมีเงินก็สิพาเขาอยู่ดอกบ่มีเงิน
อืม บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิให้เงินไว้ซื้อเนาะมื้อนี้เนาะคุณยาย
จ้า
ครับก็ลองเบิ่ง
เอว ภาษา
ครับสำหรับเลขแล้วเลขเลขมีเลขมักอีกบ่ครับคุณยายสำหรับนอกเหนือจากเลขความฝันแล้ว
นอกจากความพันนะ
ครับ
มันก็จะมีอยู่ อันนี้ละมั้งสิมาหนึ่งอันหนึ่งศูนย์อีกว่า อย่างว่ามาหนึ่งศูนย์ได้อีกเด็ก
เลขที่มัก
เด็กที่ว่าเนี่ยนะมันสิ
ครับครับ
ออกวนหนึ่งศูนย์
อ๋อ ก็คือ
เพราะว่า เห็น เขาถือ เงินให้ ถือเงินอยู่ในเขาบ่ได้ให้ดอกเขาถืออยู่ในเขาไม่แต่แบ่งบ่อยเจ้าของก็แนมไปก็ไปเห็นเงินของเขาสินะ
อันนี้ก็ฝันบ่คุณยาย
ฝันคือกันอยู่ตัวแต่ว่าหาฝันอย่างไรดอกฝันมันคือจะจำบ่ได้ ฝันไข่ไข่ฝันค่าค่า
อืม ครับครับ คุณยายเลยฝากไว้นำอีกตัวหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์
แม่น
พอฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้
มันบ่ได้ให้ดอกใบว่ามัน ถือเงินเห็นมันถือเงินอยู่
เห็นเขาถือเงินอยู่
แม่เห็นเขาถือเงินบ่อยมันจะแบ่งบ่อย
ครับ
อืม
ก็เลยตีใส่หนึ่งศูนย์
ก็ ตีใส่บงหนึ่งศูนย์มันสิได้บ่ซั่นดอก
ครับแต่แต่ไอ้ฝันที่ว่ารอบหลังนี่คือฝันเห็น
เขาถือเงิน
ตัวตัวเลขในพญาคางคกนี่ก็คือ อันนี้ฝันจับได้แม่นเลยเนาะ
จ้าตอนนี้จำได้แม่นอยู่
ครับครับ
จำได้อยู่บอกลูกสาวก็โทรมาว่านก็บอกลูกสาวไปอยู่ถึงมึงถือบงนี้เด้อปัญหามันถือมันบ่ถือก็จะจังได้เสี่ยงโชค
ครับแม่นแม่นครับก็เป็นความฝันเนาะ
เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ แม่น
ครับเฮาฝันจังใดเฮาก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังจังซั่นเนาะยายเนาะ
จ้าจ้า
ครับก็เป็นแนวทาง ก็บ่แน่เด้อเพราะว่า
ว่าดี
ครับเพราะว่างวดนี้เลขมันออกวันวันจันทร์คุณยาย
บอก
ครับ วันจันทร์ วันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า
วันจันทร์
ครับ แต่มีเลขที่คุณยายมักก็คือหนึ่งศูนย์นำก็ฝากไว้เนาะคุณยายเนาะ
จ้าจ้า
ตัวเลขของคุณยายก็มีแค่ สามหาง สองห้าห้ากับ
สอง
กับสองห้า
ห้าสองห้า
กับกับสองห้าบ่ยาย
กับสองห้า
ครับสองห้าห้ากับสองห้าเนาะ
แม่น
ที่เห็นในทองพญาคางคก
แม่น
แล้วก็มีหนึ่งศูนย์ที่ว่าฝันว่า อ่าเห็นคนถือแบงค์ร้อยเนาะคุณยาย
แม่น
คือคุณยายจำได้ซ้ำนี่ที่ว่าฝันเห็นคนถือเงินเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับงวดของวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้าครับเอาผมก็ขอบคุณคุณยายหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมครับ ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ